พี่เปาพี่เปาคะ เวลากว่าจะออกแบบบ้านหลังนึงเนี่ย กระบวนการยากมากไหมคะ
ยากครับ
ยากไงไหมพี่ไหนช่วยขยี้หน่อยค่ะ
ก็เอาง่ายๆนะ ไม่ต้องเทียบตัวบ้านแล้วกัน เอาแค่ห้องน้ำ
อืม
กว่าจะได้ห้องน้ำแต่ละห้องอ่ะ ดูดูในจอนะคุณเอิง
ค่ะ
กว่าจะได้ห้องน้ำแต่ละห้องเนี่ยก็ต้องหมุนแล้วว่าเออตำแหน่ง เอ่อ ส้วมอยู่ตรงนี้ดีไหม หันออกหน้าบ้านเอ๊ะมันผิดหลักฮวงจุ้ยไหมนะฮะ
อืม
อ่างล้างหน้าอยู่ตรงไหน อ่างอาบน้ำอยู่ตรงไหน โซนนิ่งเป็นยังไงเนี่ยก็หมุนไปหมุนมาประมาณสัก
ล้านรอบ
เออล้านรอบเนี่ยฮะ ห้องน้ำห้องเดียว เนาะก็หมุนเป็นตั้ง สี่ห้า option นะครับ จนกว่าจะลงตัว อันนี้แค่ห้องน้ำนะครับ
อืม
ถ้าเป็นส่วนอื่นก็ต้องอีกเยอะเลย
มันต้องมีพิจารณาอะไรบ้างคะพี่สำหรับมือใหม่สร้างบ้านขายเนี่ย ต้องต้องต้องมีหลักอะไรบ้างเบื้องต้นบ้างคะพี่
เอ่อเบื้องต้นนะก็เรื่องของฟังก์ชัน
อืม
การใช้งาน ความต้องการของลูกค้า
อืม
เรื่องราคาเรื่องงบประมาณ
อ่า
นะครับ แล้วก็เรื่องความสวยงาม
สามสี่อย่าง ค่ะ
ครับต้องต้อง
ทิศทางลมด้วยเนาะ
ทุกทุกอย่างครับ
เออ
orientation ทิศทางแดดลม
อืม
ตำแหน่งที่ถูกต้องที่ควรจะวางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า นี่นะคะ เบื้องหลังของการออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ จากพี่เปานะคะ สถาปนิกประจำ แอล หกห้า โอเค
ครับผมครับยินดีครับ
แล้วก็วิทยากรประจำสถาบันสอนอสังหา เอฟด้านะคะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย